สวัสดีทักทายยามเย็นๆครับผมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซึ้งนะครับ คลิปนี้พา มาชมการลงผักเหมือนเดิมครับนะครับกับทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับ ตอนนี้กำลัง ไล่ลงนะครับ2คัน ส่วนคันนี้ก็คือคันมาจากสายโคราชนะฮะ วันนี้ได้กระหล่ำมาด้วย เอาวันนี้ไอ สายเพชรบูรณ์ไม่ได้มาบ่ทำไมได้ใส่กระหล่ำมาด้วย อาเบน สายเพชรบูรณ์ไม่ได้มาบ่ สายเพชรบูรณ์ไม่ได้มาบ่ทำไมได้กระหล่ำมา หรือว่า อาจจะกระหล่ำมันไม่พอหรือเปล่านะแต่ไม่มีกระหล่ำขายครับด้านบนนะ นะครับสายนี้ก็จะเป็นสายโคราชครับนะครับมีไข่มีหอมใหญ่หอมแขกกระหล่ำวันนี้ นะครับ แล้วก็มีอีกสายหนึ่งกำลังไล่ลงกันอยู่ก็คือสายกรุงเทพครับ ผักสดๆสวยๆงามๆนะครับ มีมาลงให้ลูกค้าได้เลือกกันแล้วนะฮะ สำหรับทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับลงผักเวลาตั้งแต่เวลา6 โมง นะครับ ลูกค้าท่านใดอยากได้ผักสวยๆนะครับนะ ให้ลองแวะเข้ามาดูได้ครับที่ ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ ร้านนี้อยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับเมืองตะลุงผักสดนะครับ ส่วนร้านที่ขายย่อยนะด้านบน นะครับด้านบนขาย24 ชั่วโมงนะครับ ส่วนร้านด้านล่างนี่ก็ตอนนี้มาลงผักใหม่ๆเพื่อที่จะทำการ เอาขึ้นไปด้านบนนะครับ ผักสวยๆครับมีให้ลูกค้าได้เลือกกันเยอะแยะมากมายครับสำหรับ ทีมงานนะครับ มาใหม่ๆสดๆนะครับ ส่วนกำลังลงฝั่งโน้นก็คือผัก มาจากสายกรุงเทพนะฮะ นี่ฮะ มีอะไรบ้างนะพี่น้องก็มาดูมาชมได้เลยครับ เอารถออกก่อนจะได้ลงของได้ มันพอหรือยังเอาลงบ้านนี่เนี่ย เออ สกูตออม สกูตอยู่ตั้งหัวรถนี่ นู่นตรงนั้นก็วางอยู่นู่น นู่น ให้เขาล็อกรถไว้ก่อน ไหนเอารถออกก่อนไหน กระจกพับ นะครับ ต้องเอารถออกก่อนไงไม่งั้นลงของไม่ได้ครับ เสร็จไปแล้วครับคันหนึ่งนะครับ คันที่สองกำลัง ใกล้เสร็จนะฮะ ยาวไปยาวไปยาวไป ก็อยากจะแนะนำครับผักสวยๆนะครับ ลงใหม่ๆนะสำหรับทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับ ก็ ลงทุกวันครับนะครับ ลงทุกวัน นะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับคันนี้ฮะนะครับ ตอนนี้ก็มี แตงนะครับ มีแตงมี พวก ข้าวโพดอะไรต่างๆครับนะครับ ก็เนี่ย ลงที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่อยากจะหาผักสวยๆนะฮะก็ขอแนะนำร้านนี้ครับ ลองมาดูก่อนนะครับ ลองมาดูก่อนราคานะครับ มาดูก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อย ซื้อกันหรือว่ายังไม่ซื้อก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ ผัก เปิดขาย 24 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เป็นเวลาที่เราลงผักใหม่ๆสวยๆนะครับ ครับคันนี้ก็เข้ามาอีกหนึ่งลำแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ประมาณสักตัน นะครับ ตันกว่าๆนะครับ เน้นนะครับ เน้นความหล่อนะฮะไม่เน้นหนักนะครับคันนี้ เน้นหล่อไม่เน้นหนัก เดี๋ยวต้องถอยไปลงนู่น เดี๋ยวให้ตรงนู้นดูโล่งก่อน ชนเอารถเอาไอ้นั่นไปลงทางโน้น
เพิ่งมาบอก ฮะ
สายลูกจะเสร็จแล้ว
เห็นหน้ามันเนี่ย ตลอดเลย
เอาไปลงฝั่งนู้น ผักมาใหม่ๆสดๆสวยๆครับนะครับ ที่ร้านเมืองตะลุงผักสดที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับเนี่ยฮะตรงหอนาฬิกาครับ ถ้าใครมาเจอตรงหอนาฬิกาก็ ลองตรงหน้าร้านเกษตรพันธ์นะครับ ก็จะเจอร้านเราเลยนะครับ ตรงนี้ ผักใหม่นะครับ มาใหม่ๆต้องมาดูด้านล่างนะครับ สดสวยทุกอย่างครับผม ฝากทางด้านลูกค้าไว้ด้วยว่านะครับ ถ้าอยากได้ผักสวยๆก็ลองแวะเข้ามาดูฮะนะครับ ที่ร้านเมืองตะลุงผักสดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อยากจะขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับที่แวะมานะครับ เลือกสัตว์เลือกซื้อผักทางร้านครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ